ข่าวดีค่ะสำหรับคนที่รอคอยบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่ารายเก่าแล้วก็รายใหม่นะคะซึ่งตอนนี้บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีความคืบหน้าชัดเจนค่ะและอาจจะมีการปลดเงื่อนไขสามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้ส่วนวงเงินที่จะมีการเพิ่มให้จะเป็นเท่าไหร่ต้องรอติดตามค่ะและที่สำคัญเดือนสิงหาคม 2565 นี้พร้อมกันทั่วประเทศเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะและอีกเรื่องหนึ่งสำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 ก็มีคำถามมาอย่างต่อเนื่องว่าจะมีการต่อเพิ่มให้กับพี่น้องประชาชนหรือไม่ซึ่งล่าสุดสภาพัฒน์นะคะออกมาพร้อมที่จะเสนอต่อกระทรวงการคลังแล้วความคืบหน้าเป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ก็สวัสดิการอะไรที่สามารถเบิกเงินสดได้ เช่น 200 500 ที่ได้ประจำ ในแต่ละเดือนแต่ละเดือน หรือเมื่อรัฐจะมีการเยียวยาเงินเพิ่มเติมอะไรพวกนี้นะก็จะสามารถเข้าไปใน พร้อมเพย์ได้แล้วก็ใช้บัตรประชาชนนั่นแหละ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาเปิดเผยถึงการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งจะเริ่มขึ้นในเดือนสิงหาคม 2565 นี้นะคะตามแหล่งข่าวค่ะคุณผู้ชมบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่หลายคนรอคอยนะคะเพราะว่าทางกระทรวงการคลังตอนนี้ออกมาเปิดเผยในการเตรียมลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้โดยจะมีการปลดล็อกเงื่อนไขนะคะแล้วก็สามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้ซึ่งจากการประเมินสถานการณ์ของทางกระทรวงการคลังน่าจะมีคนมาลงทะเบียนมากกว่า 13 ล้านคนแต่ทางกระทรวงการคลังประเมินสถานการณ์ไว้ตอนนี้คร่าวๆอยู่ที่ 17-20 ล้านคนตามตัวเลขที่ทางกระทรวงการคลังได้มีการประเมินสถานการณ์ในการลงทะเบียนไว้ค่ะจากเดิมจะมีการใช้บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการรูดซื้อสินค้าเดือนละ 200-300 บาทใช่ไหมคะก็จะมีการปลดล็อกให้สามารถกดเป็นเงินสดได้เพื่อความคล่องตัวในการใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนและทีนี้ในส่วนของการเพิ่มวงเงินจะมีการเพิ่มวงเงินเท่าไหร่ต้องรอติดตามความคืบหน้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ที่ทางช่องได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะซึ่งล่าสุดทางสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะหรือว่าสสช.ก็ออกมาเสนอต่อทางกระทรวงการคลังแต่ทางกระทรวงการคลังโดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะก็ตอบคำถามว่าตอนนี้ทางกระทรวงการคลังยังไม่มีการพิจารณาในส่วนของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 เพราะว่าเศรษฐกิจยังคงดีขึ้นแล้วก็เดินหน้าไปได้อย่างต่อเนื่องส่วนอนาคตจะออกมาในรูปแบบไหน ก็ต้องรอติดตามการประเมินสถานการณ์ แล้วก็ในส่วนของทางกระทรวงการคลังจะประเมินว่าจะต่อหรือว่าไม่เยียวยาหรือว่าแจกเงินในส่วนของโครงการคนละครึ่งอย่างไร ซึ่งก็เป็นคำถามที่พี่น้องประชาชนหลายคนสอบถามเข้ามาในช่องนะคะ แต่ถ้าหากชัดเจนอย่างไรจะนำเรียนให้ทราบ นี่คือความคืบหน้าในการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ